สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุทุกคน วันนี้ก็เป็นเมื่อวันที่ห้า เดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม วันนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเช็คราคางัวเบิ่งอยู่ที่ตลาดบ้านนายมนะครับเด้อ ตลาดบ้านนายมนี่ก็ ตั้งอยู่ที่ ใกล้ๆอยู่จังหวัดอำนาจนี่แหละครับผม เส้นทางกับอำนาจยโสธรเนาะครับเนาะ มาจากยโสกับใต้มือครับผม วันนี้ก็ในห้องในห้อยกับเขามาหลายอยู่เนาะครับเนาะนี่แหละครับตามที่เห็นนี่เด้อครับเด้อ นี่นะครับ บรรยากาศภายในตลาด ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาครับผม นั่นนะครับ ในห้องในห้อยงัวกับ งัวกับคนนี่หลายพอๆกันเนาะครับเนาะ ถึงงัวถึงคนหลายพอๆกันเลยครับ พาแฟนเพจแฟนคลับเบิ้งรอบๆก่อนนะครับเนาะ ไปยังสีพาแฟนเพจแฟนคลับ มาสอบถามราคางัวเบิ้ง แต่ละตนแต่ละตัวนะครับเนาะว่าราคาหลายส่ำไหน ว่าถึงหรือว่าแพงก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเนาะ ในด้านความสูงนี่หัวเจ้าเจ้า ที่บ่ ไปถามเจ้าของงัวเพิ่นไปไหนหรอกครับผมเพราะว่าวัดต้นสูงเจ้าของมาแล้วเนาะครับเนาะ ครับประมาณการเอาต้นมากกับบ่ค่อยค่อย บ่คาดเคลื่อนไหลนะครับผม เซนสองเซนเนาะครับเนาะ นะครับ ไปถามเมืองราคางัว กับหัวเจ้าเจ้าได้บ้างครับผมแต่ละตัวนะครับเนาะ คลิปนี้ก็สิเน้นงัวทองนะครับเด้อ เป็นตะทองก็สิสอบถามจากนายห้อยเพิ่นเลยนะเนาะครับเนาะตัวนี้เป็นตะทองอยู่ครับ
ง้อเพิ่นครับง้อเพิ่นบ่ใจเพิ่นซื่อเจ้าของบ่อยู่
อ๋อเจ้าของมาอยู่ อยู่ทางไหนเนาะครับนายห้อย
มาหาครับมาหาใช่ใช่
อยู่อำเภอมหานะครับเนาะมาน้ำเพิ่นบ่ครับ
บ่มันไปเฮ็ดใบครับผมจะไปเพิ่นเจ้าของเพิ่นไปเฮ็ดใบอยู่ครับ
อ๋อเพิ่น อ๋อเพิ่นได้ขายแล้วบ่ครับ
บ่ครับบ่ผมบ่รู้กันว่าราคาเท่าไหร่ผมจะ
แม่ อ๋อแม่
จะไม่ซื้อ
อ๋ออ๋ออ๋อ เอาเอาเดี๋ยวถ้าเจ้าของเพิ่นมาก่อนครับผม ไปแล้วครับบักเทิกเนี่ย
สามสิบสามนี่ สามเพิ่นว่าสามที่สามเขานี่ต่อเพิ่น
ก็สิสอบถามเบิ่งทุกราคาเนาะครับเนาะ งัวสาวน้อย สาวอ้อๆก็มีครับผม สาวน้อยสาวอ้อๆกันนี่แหละครับแม่นี่แหละครับ เพิ่นกำลังสอบถามกันอยู่ ออกสไตล์บรามันไทยๆเฮานะครับแม่นี่ นะครับว่าเบิ่งงัวสาวกันมันครับผมพอดีในห้อยเพิ่นอยู่น้ำพอดีเนาะครับเนี่ย
สองตัวครับสอง
ตัวละสองกัวท่าน ตัว ตัวใดครับสองกัวนี่บ่
นี่ครับตัวนี้
ตัวนั้นนี่ครับ
ตัวนั้นสามห้า
ตัวนั้นสามห้านาะครับเนาะตัวนี้สองกัวครับผมกัวหลายไปไหนในห้อย
สองแปดห้า
สองแปดห้าเนาะครับเนาะ ออกสไตล์ประมาณไทยๆเฮานี่ครับ ต่อได้คือเก่าท่านโอ้ในห้อยเพิ่นใจถึงครับผม ต่อได้ท่านพร้อมในห้อยเพิ่นว่าเอาครับเบิ้งคักๆเลยครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับผม
รามันรามัน
ครับผมบอกสไตล์บรามันเนาะครับเนาะแม่นี่คุณนะครับหางเพิ่นเลิกลามดีนั่นแหละครับในห้อย มีม้าสองแม่เนาะครับเนาะสาวคือกันครับผมแม่นี่กับสาวตัวนี้สามเท่าไหร่ก็ครับแม่นี่
สามหมื่นห้าครับ
สามสิบห้าเนาะครับเนาะ บ้านในห้อยอยู่ทางไหนก็ครับเนี่ย บ้านอยู่ทางไหนครับ
มันอยู่ข้างบนเกี่ยวเขาเนี่ยครับ
คำเขื่อนแก้วนะครับเนาะ
เนี่ย
บ้านในห้อยอยู่ทางคำเขื่อนแก้วพี่แหละครับผมขาทกขาถอน หางดอกรับประกันให้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม ขาทกขาถอนในห้อยเพิ่นรับประกันให้นะครับเด้อ ในราคาที่เปิดไว้นี่ก็ เปรียบเทียบเบิ่งกับราคาบ้านๆเฮาเนี่ยแหละครับผม งัวสองตัวนี้เนาะครับเนาะนี่แหละครับอีกแม่หนึ่ง ครับ ฝากเบอร์โทรไว้น้ำแน่ในห้อย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
สามสี่หกห้า
สามสี่หกห้าเนาะครับเนาะ ขึ้นมักอยากได้ งัวสาวสักหน่อยก็โทรหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อ นี่ครับสองสาวนี่เนาะครับเนาะ นี่นะครับอีกสาวหนึ่ง เนื้อหนังหลายอยู่ครับผม ย่นย่อนดีอยู่ครับหนังคอหนังท้องเพิ่นก็ได้ แม่ลูกนี่หลายปานใดนอนในห้อย
ห้องหกสิบสามค่ะ
ห้องหกสิบสามเนาะครับเนาะ
ค่ะต่อได้ค่ะ
แม่ลูก แม่ลูกลูกแม่
ค่ะ
ต่อได้อีกว่าท่านยังไม่ได้ถามเพิ่นอยู่ครับเพิ่นมาต่อได้อยู่ว่าท่านครับ หกหมื่นสามพันเนาะครับเนาะ สายเนื้อนะครับแม่ลูกลูกแม่ครับเนี่ย โครงสร้างไงครับตัวแม่เพิ่น แม่นบ่ล่ะแม่นแม่บ่ล่ะโอ้แม่นอยู่ครับผม แม่ลูกลูกแม่อยู่ครับผมของแท้อยู่ครับ โครงสร้างไงเนาะครับเนาะ ก็ตามสไตล์งัวเล่นะครับผม อืมนั่นแหละครับ ความสูงของแม่เพิ่นสูงหลายอยู่เด้อครับเด้อ ร้อยสี่สิบห้าบวกถึงร้อยห้าสิบปุ่นเนาะครับเนาะ
ค่าดองเพิ่น
ออกสีไหมครับผม
ห้องหกสิบสามค่ะ ต่อได้ค่ะ
หกหมื่นหกหมื่นสามพันท่านนางหอยเพิ่นว่าครับผม ต่อได้พร้อมมาท่านครับต่อได้ครับ ต่อขึ้นก็ได้ต่อลงก็ได้ท่านนางห้อยเพิ่นว่า เอาไปเลี้ยงให้พี่นี่กำไรงามเป็นงามเลยครับนี่งัวจอยๆแนวนี่ แล้วลูกเพิ่นเป็นตาหักครับผมสีใหม่เลยเนาะครับเนาะตัวลูกเพิ่นเนี่ย ตัวแม่อีกต่างหาก เอามาจากคมครับมันนี่
ขายอยู่ค่ะกับโคมอยู่ค่ะ
โอ้นี่ก็แม่นบ่ครับอ๋อครับผมบ่เสียเที่ยวนะครับเด้อกันโทรหานางห้อยเพิ่นนี่
แม่นค่ะ
ผมนี่ก็แม่นครับผม ผมนี่หลายปานใดเลยครับ
โคมโคมนี่วะค่ะ
แม่นครับ
อันหาสองตัวนี้เจ็ดหมื่นหาค่ะ
สองตัวนี้เจ็ดหมื่นห้านาะครับเนาะตัวลูกเพิ่นเขาหลุนธรรมชาติพร้อมนะครับเด้อ นั่นแหละครับ เอฟ ซี แฟนเพจแฟนครับของฮั้วเฉ่าเย่ามักหัวเขาหลุนธรรมชาติได้การครับนี่มาพอพอดีเนาะครับเนาะ เม็ดสีเพิ่นก็เข้มดีนะครับผม บ่ดำปีดเลยนะครับเนาะออกสีบักตาลพร้อมอีกต่างหาก แข้งขาเขาเขาใหญ่ดีอยู่ครับผมคุณนะครับ จีบเล็บจีบเท้าเบิดเท่านั้นครับทางงาม วันนางงามแตงเล็บม้าคุณนะครับเล็บเท่าเพิ่น งัวสาวเนาะครับเนาะแม่นี่
เฮ็ดมันบอกไงนะมาฮะ
นะครับแม่นี่ หัวนมดำเบิดเท่านั้นครับทางแจกจ่ายลูกดีครับงัวแนวนี่ มันเปิดไว้กับราคาก็พอฟังอยู่นะครับเด้อ บ้านเพิ่นพิกัดบ้านเพิ่นอยู่ทางไหนเดี๋ยวสิถามนางห้อยเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะว่าเพิ่นอยู่ทางไหนเนี่ย ครับบ้านอยู่ทางไหนเนาะครับเนี่ย
อยู่ข้างหนามค่ะ
คำคำพระกุฎคำพระนามเนี่ยนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม ยังมาต่อรองเพิ่นเบิ่งเด้อครับเด้อ อำเภอกุดชุมอำเภอเดียวกันกับคนท้ายคลิปเนี่ยครับผม มีอยู่สองแม่เนาะครับเนาะสองคม
แม่อันนั้นกับคุณแม่นค่ะ แม่เดียวกับนี้ค่ะ
ทั้งคุณกับแม่ แม่เดียวกับมีเนาะครับเนาะแม่เดียวหลายไปไหนล่ะครับ
ห้องอันสามสิบเจ็ดค่ะ
สามสิบเจ็ดในด้านขาทกขาถอนหางดอกนี่รับประกันบ่นอครับ
รับประกันอยู่ค่ะ
ครับผมนั่งห้อยเพิ่นใจถึงครับผม รับประกันให้พร้อมมาท่านครับ เจียวเนี่ยอยู่เด้อยังไม่เห็นเด้อ เนี่ยนะครับ เป็นตะเบิงอยู่ครับ อยู่ในเขตอำเภอกระจุมนี่โอ้ตัวนี้ท้อง ตัวนี้ท้องอยู่บ่ครับ ครับรายละเอียดต่างๆก็จังโทร หานางห้อยคนเมืองเด้อครับเด้อ ว่าแต่ละตนแต่ละตัวลดราคาได้บ่ เมื่อเป็นไปจังไหนมาจังไหนก็สอบถามนางห้อยเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะครับผมฝากเบอร์โทรไว้ให้ เอฟ ซี ผมนะครับ
โอ้ยจำไม่ได้นะ
เอาทางพี่จำได้บ่เนาะวันมีเบอร์โทรบ่ครับฝากเบอร์โทรให้ เอฟ ซี ผมนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก
สามเจ็ดสองแปดค่ะ
สามเจ็ดสองแปดนาะครับเนาะมีหลายตัวนะครับเด้อ ชุดนี้ก็เนื้อหนังดีครับผม ย่นย่อนดีอยู่ คนนี้ครับแข้งขาคอเข้าคนก็ได้ หนึ่งคอหนึ่งท้องหลายดีอยู่ครับผม ได้มากหัวเฉียวเจ้าอยู่ครับแนวนี่ นี่นะครับ มันมันครับผมเดี๋ยวลงให้ โอ้ง้อลายครับมันนี่ง้อลายอยู่ ครับ ง้อง้อลายเติบอยู่ครับมัน ที่ตลาดบ้านนายมนะครับเนาะ
เออ
มาพออีกแม่หนึ่งครับผมบดบดดีคือกันครับแม่นี่ก็ได้
ราคาสามตัวเนี่ยสามสิบเก้าเนี่ย
สามสิบเก้าบ่ถึงสี่หมื่นครับง้อแม่นี่
บ่ถึงสี่หมื่นบ่ถึงสี่หมื่น
แม่เดียวบ่ครับเพิ่งเป็นแม่ลูกเนาะ
แม่เดียวครับแม่ว่าสาว
อ๋อง้อสาวเนาะครับเนาะ
เออ
ครับผมเปิดไว้สามสิบเก้าครับผม
สามสิบเก้าต่อ
เอามาจากโตครับในห้อย
เอามาสามขายละสองครับ
อ๋อมาสามหมานไปแล้วสองนะครับเนาะ
ครับครับ
ราคาเพิ่นพอฟังครับผม
เออ
แข้งขาคอเขา
ครับครับรับประกัน
บดบดดีครับผมคอเขาดำที่ใบหูดำ
รับประกัน
ความสูงของเพิ่นก็สิอยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกเนาะครับเนาะ ร้อยสี่สิบบวกจังไดก็มีแน่นอนครับผมงัวแม่นี่
เออ อืม
ครับบ้านในห้อยอยู่ทางไหนก่อนครับ
อยู่นาโพครับตำบลนาว่าง
ครับผม อ๋อครับผม
ตำบลนาว่างอำเภอเมืองอำนาจเจริญครับ
ครับผม
โทรศัพท์
ครับผมเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกห้าสองเก้าสาม หนึ่งหกหนึ่งแปดครับ
ครับผมจังโทรหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อ มักโง่บดบดแนวนี้สีเข้มๆแนวนี้ก็จังโทรโทรหาในห้อยเพิ่นครับผม อยู่บ้านยังมีอีกบ่ในห้อย
อยู่อยู่บ้านเบิดเหรอครับ
อ๋อเบิดแล้วเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับผม ยังแม่นี่แหละครับผมยังโทรหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อ ขึ้นมักอยากได้ก็ได้
เฮ้ย เศร้าเก่า
อืม แม่นตันดี ครับผมมาเบิ่งงัวสาวอีกแม่นึงครับผม นี่นะครับรุที่ตลาดนายมนะครับเด้อ ตลาดนายมนาเยียนะครับเนาะ พาแฟนเพจนะครับเบิ้งรอบๆตัวนะครับผม นี่แหละครับ เพิ่นว่าเพิ่นคมตัวมาเนาะครับเนาะสมมาแล้ว สองเดือนแล้วว่าท่านครับ ผ่านการมีลูกมาตัวหนึ่ง ความสูงที่ระดับร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดได้ครับเด้อ งัวอ่างใหญ่ๆครับผม แฟนเพจแฟนครับมักงัวอ่างใหญ่ๆกับจังโทรหาในห้อยเพิ่นเนาะครับเนาะ บ้านในห้อยอยู่ทางไหนก็ครับนี่
อยู่ทางกุดซุ่มพุ่น
อยู่ทางกุดชุมนะครับตำบลตำบลยังเนาะครับ
ตำบลหนองแหน
ตำบลหนองแหนเนาะครับเนาะ ครับผม
ชุมยโส
ครับผม ขึ้นมักสนใจอยากได้ก็จังโทรหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อ ขาโทรขาถอนรับประกันให้เนาะครับเนาะ
กันขาย
ครับผม ครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับมีเบอร์โทรป่ะครับ ก็จะมีครับเบอร์โทรแต่ว่าที่ชื่อว่าค่อยได้เนาะครับเนาะคือกันก็คนไทยคลิปเลยครับศูนย์เก้าสามครับผม ศูนย์เก้าสาม สามสี่หนึ่ง ห้าหกศูนย์หกครับผมนี่เนาะครับเนาะเบอร์โทรเพิ่น เพิ่นพกมาน้ำครับผม ครับผมมันมันครับ เอาครับ เบิ่งงัวสาว แล้วก็มาเบิ่งงัวแม่ลูกครับผมแม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ ลูกแม่ของแท้เลยครับนี่ นี่แหละครับ แดงเข้มดีทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับเด้อ งัวแม่ลูกคมนี่ พอดีในหอยเพิ่นอยู่น้ำงัวพอดีเนาะครับเนาะนั่นแหละครับของแท้ครับกำลังดูดนมกันอยู่นะครับ ครับผมสวัสดีครับ
สามหมื่นสี่หมื่น
ครับผมเปิดไว้ไลฟ์ไปไหนก่อนในห้อยนี่ไหม
แล้วตามพ่อมันก็ได้ครับ
เปิดไว้แปดหมื่นเจ็ดครับ
เอาครับผม เปิดไว้แปดหมื่นเจ็ดพันเนาะครับเนาะ
เป็นเป็นแม่เป็นงัวแม่ลูกแรก
โอ้ งัวแม่ลูกแรกเนาะครับเนาะหัวครบนี่
ลูกแม่ลูกตัวแรกแม่ท้ายสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับผมในห้อยเพิ่นละเอียดดีครับผมสูงร้อยสี่สิบ
ลูกสาวได้ประมาณเจ็ดเดือนลูกสาว เค เอฟ หกแปด
เค เอฟ หกแปดเนาะครับเนาะใบหลอดมี
ครับนี่ใบ ใบหลอดมีครับ
ครับผมใบหลอดมีให้พร้อมนะครับเนาะงัวแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ
ประกันแข้งขาประกันตำหนิ
ครับผม
ประกันเชื่อง
รับประกันเชื่องรับประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
เชื่องร้อยเปอร์เซ็นต์จับได้รูปได้หมดสุหมองครับ
จับได้ใบได้รูปได้ค้ำได้ครับผมงัวแม่ลูกคมนี่
อาจจะขาดน้ำเลี้ยงจักน้อย
แม่นครับ
เพราะว่าคนเลี้ยงก็จ้อยจ้อยเจ้าของเก่าจ้อยเห็นที่กันแล้วล่ะ
ต่อถึง ถึง ถึงเออลูกคนดูดนมนะครับเนาะ
แปดสิบเจ็ดครับห้องครับ
นี่นะครับงัวแม่ลูกคมนี่
ลูกที่หก
เป็นตาเบิ้งเอาเป็นตาพิจารณาอยู่ครับผม
ลายมันได้อะไรไง
แดงเข้มดีแปดสิบตัวครับ แปดสิบเท่าไรก็ครับ
แปดสิบเจ็ดครับรถได้อยู่
แปดสิบเจ็ด
พร้อมส่ง
ลดได้คือเก่าครับผมพร้อมส่ง
พร้อมส่งทั่วอีสาน
ครับผมในห้อยเป็นใจถึงครับผมส่งให้ ทั่วภาคอีสานนะครับแล้วผมส่งให้ครับผม ครับบ้านในห้อยอยู่ทางไหนก่อนครับ
บ้านนาเยีย
บ้านนาเยียนายมนาเยียเนี่ยนะครับเนาะ
แมนตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
ครับผม ครับผมอยู่บ่อนนี่เนาะครับเนาะอยู่ตลาดนี่แหละครับผม
ครับ ตลาดยุคอกก็อยู่ใกล้ตลาดนี่ละ
ครับผมคอกมีอีกอยู่บ่ครับ
เหมือนเราเหลือสองคู่เหลือสองคู่คู่นี่กับปิดตลาด
เหลือเหลือแม่ลูกนี่เนาะครับเนาะ
ครับครับเหลือชุดนี้แหละ
ครับผมขึ้นมากอยากได้งัวแม่ลูกลูกแม่ก็
แม่สาวมีอยู่แม่สาวมีคู่หนึ่ง
ด่วนๆนะครับเด้อ ครับผมจังโทรหาในห้อยคนเนาะครับเนาะ
ลูกไปให้ลูก
ครับผมฝากเบอร์
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
สี่หกหกเก้า
สี่หกหกเก้าครับผม
ทีมงานคนเมืองอำนาจ
ครับผม มันมันครับ ขึ้นมาอยากได้ก็จังโทรหาในห้อยคนนะครับเด้อในห้อยคนละเอียดดีอยู่ครับผม นี่ครับตัวลูกคนแม่เพิ่นครับผม ลูกเพิ่นดึงนม หอมแน่เนาะครับเนาะลูกเพิ่นดึงนมก็ได้
ดีเลยล่ะครับ
ครับผมจึงว่าเอาผอมๆแนวนี้เขาไปเลี้ยงที่มาได้กำไร ทบเท่าโตครับผม จะว่ากันซื้องัวพี่ไปเลี้ยงให้มันจ้อยเบิดเท่านั้นทางทางขาดทุน รับประกันได้ครับยังได้ก็ขาดทุนเนาะครับเนาะขันซื้องัวพี่เขาไปเลี้ยงให้มันจ้อย ทางนี้งัวสาวบ่ครับนี่บ้านนี่ งัวสาวซ้ำน้อยเนาะครับบ้านนี่พระมาฟังทางพี่ครับผม
ว่าบัตรยมนี่
ปล่อยไว้ทงไห้ทงน้าเบิดเท่านั้นครับทางพีนี่ใส่นี่ ไม่ได้เปลืองหัวอาหารยากเนาะครับเนาะ
แมน
แต่ละตนแต่ละโตหลายปานใดนะครับนี่แม่นี่หลายปานใดครับ
ตัวนี้สองหมื่นแปดตัวนี้สองหมื่นห้าพันเจ็ดจ้ะ
สองหมื่นห้าพันเจ็ด ตัวนี้นะครับ
ตัวนั้นสองหมื่นห้าขายแล้วจ้ะ
อ๋อตัวนั้นขายไปแล้วนะครับยังสองสาวนี่ครับผม เนื้อหนังดีอยู่ครับลึงคอลึงทองคนก็มีลูกโตเนาะครับเนาะ <coughs> คอเขาดำดีใบหูดำดีทั้งคู่ครับผม
จ้ะจ้ะ
ครับมีเบอร์โทรป่ะครับฝากใบน้ำแน่ เอฟซีผมมักอยู่ครับงัวสาวสำหน่อยแล้วเนี่ย
เบอร์โทร เบอร์โทร ไม่ใช่เนาะเบอร์โทรโทรศัพท์ซื้อไหม จำบ่ได้ จำบ่ได้เด้อเบอร์โทรโทรศัพท์ซื้อไหม
อ๋อซื้อไม้ก็เอาแน่เยอะเลยครับจื้อว่าใครได้คนไทยคลิปคือกันนะครับกันซื้อไม้ก็จื้อว่าใครได้นะครับ
จำบ่ได้ แม่น แม่นอีหลี นะดูโตนี่ก็
เอาละครับเดี๋ยวนางห้อยเพิ่นหาเบอร์โทรอยู่ครับบ้าน
แม่นอยู่ นี่จ้ะแม่นอยู่
อ๋อครับนี่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
เบอร์โทรเพิ่น นี่นะครับตามนี้เลยนะครับเด้อเบอร์โทรเพิ่นนะครับเนาะ
จ้ะ ว่าบัตรนิยมจ้ะ
ครับผม
ยกกับบัตรนิยมนี่แหละจ้ะ
ครับผมงวยอยู่บ้านนายมนี่เนาะครับเนาะ
จ้ะบัตรนิยมโมโหไม่ตวนบัตรนิยม
แม่ตวนบ้านนายมเนาะครับเนาะ
จ้ะจ้ะ
มาบ่อนนี่ก็ได้การเลยครับเส้นทางอำนาจยโสเนาะครับเนาะ
จ้ะ จ้ามาเด้อมา
ครับผมขึ้นมากอยากได้ก็จังโทรหานางห้อยเพิ่นครับผม
จ้า
งัวเป็นตะเบิงอยู่ครับเนี่ย เนื้อหนังต้นโตดีอยู่ครับผม ลึงคอลึงท้องก็มีเห็นตามนี้เลยเนาะครับเนาะนั่นแหละครับ ความสูงของอันนี้ก็ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบทั้งสองอยู่เนาะครับเนาะเสียดคิ้วครับผมร้อยสามสิบเนาะครับเนาะ ขาดเหลือก็ถือว่าหลายเกินก็ถือว่าหลาย คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับผมเบิ้งคลิปถัดไปเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามคลิปของเจ้าเยาอยู่นะครับเนาะคลิปนี้จบไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ